แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 22 กุมภาพันธ์ 2566 เราจะมาอัปเดต การจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามมติครม.เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ อัปเดตล่าสุดวันนี้นะคะ ธนาคารออมสินได้โอนจ่ายเงินให้แก่ผู้ประสบภัยแล้ว 14 ครั้ง 553,795 ครัวเรือน เป็นเงินกว่า 3,500 กับอีก 3,555,000 บาทนะคะ และเตรียมโอนจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย รอบต่อไปคือรอบที่ 15 หรือครั้งที่ 15 นะคะ โดยปภ.ได้ส่งบัญชีรายชื่อครัวเรือนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ 33 จังหวัดต่อไปนี้นะคะ ได้แก่กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร ขอนแก่น ชลบุรี ชัยนาท ชัยภูมิ เชียงราย เชียงใหม่ นครปฐม นครสวรรค์ นครราชสีมา ปทุมธานี ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร เพชรบูรณ์ ภูเก็ต มหาสารคาม ลพบุรี ลำปาง ศรีสะเกษ สมุทรปราการ สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สุรินทร์ สตูล หนองคาย หนองบัวลำพู อ่างทอง อุทัยธานี และอุบลราชธานี โดยธนาคารออมสินจะโอนจ่ายเงินอีกจำนวน 19,175 ครัวเรือน เป็นเงิน 110,193,000 บาทนะคะ โดยคาดว่าจะจ่ายเงินได้ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ ทั้งนี้นะคะ ปภ.อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบกรณีข้อมูลที่ตีกลับ รวมจำนวนทั้งสิ้น 6,772 ครัวเรือน และไม่สามารถโอนเงินได้จำนวน 24,256 ครัวเรือนนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับความคืบหน้าการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ล่าสุด 22 กุมภาพันธ์ 2566